อ่ะเดี๋ยวพวกเรามาสวดมนต์กันก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาอันนี้ขึ้น เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะพวกเราสวดมนต์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวนะอาจารย์ขอ นะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ที่
ตั้งกล้อง
เดี๋ยว อาจจะให้อาจารย์นั่งตรงไหน
จะบังย้ายได้เลย